คำเตือน นิยายเรื่องนี้เกิดขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน บางตอนของเรื่องอาจจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม แนะนำสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ตัวละคร สถานที่ เป็นเพียงการสมมุติขึ้นมาเท่านั้น เนื้อเรื่องมีการใช้คำหยาบ คำศัพท์วัยรุ่น หรือการพูดกำกวม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะลบหลู่ ดูหมิ่น หรือทำให้อาชีพหรือบุคคลใดเสื่อมเสีย และไม่ได้ต้องการที่จะชี้นำ ชักจูง ในเรื่องค่านิยมทางเพศแต่อย่างใด ช่วยหน่อยครับ รับมุกหมอที Want to be on your mind
Part ที่สองกริด แก๊ส ตลอดเวลาสามเดือนหลังจากที่พ่อจากไป ที่เราต้องอดทนอยู่กับดัมโม มันเป็นเวลา เวลาที่ทรมานที่สุดในชีวิต ไม่เป็นไรแล้วครับ มันผ่านไปนานแล้ว พี่หมอ เราอึดอัด เราอยากกลับไปเป็นเหมือนเดิม มองหน้าคนที่นั่งฟังผมเล่าเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิต แววตาที่ใช้มองมา ไม่เหมือนกับใครๆหลายคนที่ผมเคยเจอ พี่หมอมองผมด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความสงสารหรือน่าสมเพชเวทนา แล้วมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่ม ตั้งแต่ที่เขาพยายามเข้าใกล้ผม ไม่มีครั้งไหนที่ดวงตาคู่คมคู่นี้ จะมองผมด้วยความรู้สึกพวกนั้นเลย เรามาค่อยๆเริ่มต้นไปด้วยกันนะ พี่จะช่วยเราใช่ไหม พี่หมอพยักหน้ารับ ก่อนจะเผยรอยยิ้มอบอุ่น บนริมฝีปากสวย ครับ พี่จะช่วยแก๊สเอง ปลายนิ้วเรียวอุ่นซ่าน ยกขึ้นปาดน้ำตาออกจากสองข้างแก้มให้กัน ตาคมคู่สวยจับจ้องประสานอยู่กับดวงตาของผม แสดงความรู้สึกออกมาเถอะนะ อย่าเก็บ อย่าฝืนหัวใจตัวเองเลยนะ น้ำเสียงนุ่มทุ้ม ที่เปล่งออกมาเหมือนน้ำอุ่นชโลมราดลงบนก้อนน้ำแข็งหนา ที่เกาะกุมหัวใจมานาน แก๊สจะโวยวาย จะร้องไห้ จะด่า หรือจะหัวเราะดังแค่ไหนก็ได้ ไม่มีใครว่าอะไรอีกแล้วนะครับ มันทำให้หัวใจที่แสนจะหนักหน่วงของผม ค่อยๆผ่อนคลาย และเบาบางลง ความหนักหนาในความรู้สึกที่ผ่านมา เหมือนจะถูกละลายออกไปจากใจจนเกือบหมด ไม่ ไม่โกหกกันใช่ไหม ไม่โกหกแน่นอนครับ เรา เราเชื่อพี่ ก้มลงไปมองมือตัวเองที่ตอนนี้มีมือของอีกคนจับเอาไว้ แต่น่าแปลกที่ผมไม่รู้สึกตื่นกลัวมันก่อนหน้านี้ และไม่คิดที่จะดึงมือหนี อาจจะเป็นเพราะมือของเขาใหญ่และอุ่นเหมือนมือของพ่อ ผมบีบกระชับมือของเราแน่น แล้วหลับตาลงเพื่อจดจำสัมผัสและระลึกถึงฝ่ามือของพ่อที่จากไป ก่อนจะเงยหน้าขึ้นเพื่อสบตากับตาคมที่จับจ้องกันอยู่ก่อนแล้ว พี่อยากฟังเราเล่าต่อไหม คนโดนถามก็พยักหน้ารับทันทีพร้อมกับใบหน้าที่แต่งแต้มไปด้วยรอยยิ้ม อยากฟังสิครับ ผมพยักหน้าให้เขา ก็จะเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเองต่อ หลังจากที่พ่อจากไป แม่ที่รู้ข่าวก็เป็นห่วงผมมาก แต่เพราะในช่วงเวลานั้น แม่ประจำการอยู่ที่ต่างประเทศ ลุงนนท์เองก็เช่นกัน เลยทำให้งานศพของพ่อมีแค่ญาติฝั่งพ่อ และญาติของน้าโมไม่กี่คนมาร่วมงาน ผมในช่วงเวลานั้นไม่ต่างจากคนไร้วิญญาณเลย แต่ก็ยังโชคดีที่มีเพื่อนสนิทอย่างคิระที่เข้าใจ คิระ เป็นคนเดียวที่อยู่ด้วยกันตลอด ไม่ว่าเวลานั้นผมจะมีความสุขหรือทุกข์ใจ คิระก็เป็นเพื่อนกันกับผมมาตั้งแต่ประถม เราอยู่บ้านใกล้กัน และมันก็เป็นคนเดียวณตอนนั้นที่ผมเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟัง คิระรับฟัง และเชื่อในสิ่งที่ผมพูดทั้งหมด เป็นเพื่อนที่คอยปลอบใจ เป็นคนที่คอยให้กำลังใจและคำปรึกษา การเงียบหรือการไม่แสดงสีหน้าให้น้าโมได้เห็น เป็นคำแนะนำจากมัน ผมเลือกที่จะลองทำตาม และมันก็ช่วยให้การใช้ชีวิตของผม เวลาอยู่ที่บ้านกับน้าโมสะดวกมากขึ้น ผมเลยเลือกที่จะทำแบบนั้นมาตลอดมา จนสุดท้ายแล้ว มันก็กลายเป็นความเคยชิน การไม่แสดงความรู้สึกออกมาให้ใครได้เห็น ช่วยผมอยู่บนโลกใบเอเดียนี้ได้อย่างไม่ต้องกังวลใจอะไร จากที่เริ่มนิ่งเงียบกับน้าโม ผมก็เริ่มทำแบบนั้นกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่มหาลัย คนรอบตัว หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักกัน เงียบนิ่ง ทำเหมือนไม่สนใจว่าคนพวกนั้นจะพูด จะว่า หรือแม้แต่จะด่าอะไร สิ่งที่ผมต้องการคือเงิน เงินที่มาจากการแลกเปลี่ยนไม่ว่าจะอะไรก็ตาม เพราะคิดเสมอว่าที่พ่อต้องจากไปเป็นเพราะผมไม่มีเงิน หลายคนมองว่าผมงก หลายคนมองว่าผมไม่มีน้ำใจ และผมก็ยอมรับมัน เพราะเถียงไปก็ไม่ได้ช่วยให้ผมมีเงินขึ้นมา เวลาผ่านไปในทุกๆวัน จนล่วงเลยมาถึงเช้าวันหนึ่ง วันนั้นเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ แม่มันหาผมที่บ้าน แม่ได้รับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวผม มีสีหน้ากังวลใจอย่างชัดเจน แต่กลับกันเป็นผมเองที่ไม่แสดงสีหน้าและแววตาอะไรออกไปเลย เริ่มแรก แม่คิดว่าผมเสียใจกับการจากไปของพ่อ และคิดว่าผมโกรธท่านที่ไม่มางานศพ ไม่มาอยู่ข้างผมให้เร็วกว่านี้ ท่านจึงเอ่ยคำว่าขอโทษ ซ้ำแล้วซ้ำอีก แม่โอบกอดผมด้วยแขนเล็กๆทั้งสองข้าง ที่ผมแทบจำความรู้สึกนั้นไม่ได้เลย แม่ขอโทษ ที่เป็นแม่ที่ไม่เอาไหนเลย ช่างมันเถอะ ผมเองก็ตอบกลับไปเพียงแค่คำเดียวซ้ำๆ โดยไม่สนใจว่ามันจะทำให้แม่ยิ่งไม่สบายใจ แต่แล้วทุกอย่างก็แย่ลง แม่แม่เลื่อนมือลงมาจับที่ข้อมือของผม มันทำให้เกิดปฏิกิริยาต่อต้านจากการที่เคยโดนน้าโมทำร้าย ผมใช้แรงทั้งหมดที่มีสะบัดมือของแม่ออกไป แรงมากจนทำให้แม่กระเด็นหงายหลังล้มลงไปอยู่บนพื้น ถ้าหากว่าที่ตรงนั้นไม่มีพรมผืนนุ่มปูเอาไว้ แม่คงหัวกระแทกพื้นไปแล้ว และอาจจะทิ้งผมไปเหมือนพ่ออีกคน ณ เวลานั้น หัวใจของผมหายวาบไปจนหมด ภาพแม่ที่มีน้ำตาเอ่อคลอ ยิ่งสร้างความรู้สึกผิดในใจ แม่นั่งลงไปบนพื้น ตรงที่แม่พยายามพยุงตัวเองลุกขึ้นนั่ง ก่อนจะประนมมือทั้งสองข้าง แล้วก้มลงกราบแทบเท้า แกขอโทษครับแม่ เพื่อขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป ไม่เป็นไรจ้ะลูก แม่ไม่โกรธเลย แม่ครับ แม่พาแกไปอยู่ด้วยได้ไหม แก แกไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อแล้ว ร้องอ้อนวอนขอความเห็นใจ ได้ครับลูก ไปอยู่ด้วยกันนะครับ ขอบคุณนะครับแม่ ลุกขึ้นเถอะ นะคนดีของแม่ และนั่นก็เป็นความอบอุ่นใจครั้งแรกที่ผมได้รับจากฝ่ามือของแม่ มือขาวนุ่ม และแขนทั้งสองข้างที่ยื่นมาโอบกอดผมเอาไว้ มืออุ่นที่ยกขึ้นลูบหัวอย่างอ่อนโยน เพื่อปลอบประโลมหัวใจ บอกแม่สิครับคนดี ว่าใครทำให้ลูกของแม่เป็นแบบนี้ คือที่ถามออกมาแบบเนี้ยเพราะคิดว่าเป็นฉันใช่ไหมล่ะ แต่ในจังหวะที่ผมกำลังจะตอบออกไป เสียงของน้าโมก็พูดแทรกขึ้นมาก่อน น้าโมจ้องมองพวกเราสองคน เหมือนกับว่าเราไม่ใช่คน แววตาแข็งกร้าวเยาะหยัน แสดงออกมาอย่างชัดเจน มันเป็นแววตาที่ผมได้รับมาตลอดตั้งแต่พ่อจากไป คุณโม ที่พูดมาหมายความว่ายังไงคะ แม่หันไปมองน้าโม แล้วถามออกไปด้วยความไม่เข้าใจ ลูกชายของเธอมันเป็นเด็กบ้า หัวเราะมีความสุขอะไรนักหนาได้ตลอด ฉันเลยต้องสั่งสอนให้มาสงบเสงี่ยมลงไปบ้าง ฟังจบแม่ก็ลุกขึ้น เดินเข้าไปใกล้น้าโมเพื่อเผชิญหน้ากัน สายตาที่มองผมด้วยความรักของแม่ แปรเปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยวเมื่อมองไปที่น้าโม ปากสขยับพูดด้วยน้ำเสียงที่บ่งบอกอารมณ์โกรธอย่างชัดเจน สั่งสอนด้วยการทำร้ายเขาน่ะเหรอ แม่ครับ แก๊สไม่เป็นไร ผมลุกขึ้นแล้วเดินตามไปจับตัวแม่เอาไว้ ลากให้ถอยหลังออกห่างจากน้าโมสองก้าวเมื่อฟังคำที่ผมพูดจบ แม่ก็หันมาสบตากัน สายตาอ่อนโยน และห่วงใยถูกใช้แทนความโกรธก่อนหน้า มือนุ่มวางเท้าที่แก้มซ้าย ลูบไล้อย่างเบามือ ไม่เป็นไรที่ไหนลูก สิ่งที่ลูกเป็นมันเกิดจากคนคนนี้ใช่ไหม ใช่ ฉันเป็นคนทำมันเอง เธอมันไม่ใช่คน แม่หันไปตวาดเสียงดังใส่น้าโม ที่ตอบรับสิ่งที่เธอทำกับผมออกมาอย่างง่ายดายแบบนั้น ใบหน้าของเธอสยายยิ้มร้าย ไม่แสดงถึงความรู้สึกผิดเลยแม้แต่เพียงเสี้ยววินาทีเดียว ก็จะหัวเราะเสียงดัง เหมือนคนไม่มีสติ และพูดบางคำที่สร้างความโกรธให้แม่มากกว่าเดิม โอ้โห ต้องทิ้งลูกทิ้งผัวแบบเธอสินะ ฉันถึงจะเป็นคนน่ะ อีกหนังหมู แม่ อย่าครับใจเย็นๆ เราไปกันเถอะนะ ปล่อยน้ำโมไปเถอะ แคท มันทำกับลูกขนาดเนี้ยยังจะให้แม่ปล่อยไปอีกเหรอ แคทไม่เป็นอะไร พาแคทออกไปจากที่นี่นะครับแม่ แคทไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว แม่ตะโกนเรียกชื่ออีกคนเสียงดังลั่นบ้าน ด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าวบ่งบอกได้ถึงอารมณ์โกรธถึงขีดสุด พยายามจะเดินเข้าไปหา โชคดีที่ผมกอดรั้งตัวแม่เอาไว้ พูดขอร้องแม่ไม่ให้สนใจน้ำโมอีก ยังดีที่แม่ยอมฟังกัน ถึงแม้ว่าจะไม่เต็มใจเท่าไหร่นัก ไปกันลูก เออ พากันไปเลย อยู่ไปกันรกบ้านกู ไป ชิวชิว บ้านนี้เป็นบ้านพ่อ แต่เพราะนโมไม่ยอมหยุด ถ้าจะพูดในสิ่งที่ผมรับไม่ไหว บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพ่อ บ้านที่เราสามคนพ่อแม่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แรก ผมปล่อยแขนที่กอดแม่ออก เราเดินเข้าไปหานโม มองเธอด้วยความโกรธจัด นโมนั่นแหละ ที่จะต้องออกไปนะ ตะโกนเสียงดังใส่เธอจนสุดเสียง แต่นโมที่ควรจะตกใจหรือหวาดกลัวกลับไม่แสดงอาการเหล่านั้นออกมาเลยสักนิด ถ้าจะก้าวเท้าเข้ามาหาผม ฝันอยู่ละจ้าเด็กน้อย ใช้มือบีบกำข้อแขนของผมเอาไว้แน่น จิกเล็บลงมาอย่างแรง จนรู้สึกเหมือนผิวเนื้อจะหลุด มันทั้งเจ็บ ทั้งทรมานจนหายใจไม่ออก ผมพยายามจะสะบัดมือแรงเท่าไหร่ก็ไม่แรงมากพอที่ทำให้มือของเธอหลุดออกไปได้ แม้จะเป็นเวลาไม่ถึงสองนาที แต่ผมกลับเหมือนกำลังจะตาย ฉันบอกแกไม่เคยจำได้ยังไง ว่าอย่าแสดงอารมณ์อะไรออกมา ปล่อย แกเจ็บนะโม ปล่อยนะ แกแกขอโทษ ปล่อยลูกฉันเดี๋ยวนี้ โอ้ย อีนางบ้า แม่เห็นว่าสถานการณ์เริ่มแย่ รีบเข้ามาช่วยด้วยการกระชากแขนนโมออก แล้วผลักเธอจนกระเด็นไปกระแทกกับผนังบ้านนโมร้องโวยวายเสียงดังลั่นด้วยความเจ็บ เธอนั่นแหละที่บ้าโม เธอมันเป็นของเสียในชีวิตของลูกชายฉัน แม่พูดในขณะที่ดึงตัวผมเข้าไปกอดเอาไว้แน่น แววตาโกรธจัดมองนโมนิ่ง ทั้งสองคนจ้องมองกันอยู่สักพัก โดยไม่มีใครพูดอะไรออกมา จากนั้น แม่ก็หันมาหาผม กดจมูกลงบนขมับ แล้วพาผมเดินออกมาจากห้องนั่งเล่น ไม่สนเสียงโวยวายด่าทอของนโมที่ไล่หลังมา ไปจากแก๊ส ไปเก็บของแล้วไปจากที่นี่กัน เออรีบไปเลย จากนั้น แม่ก็พาเราออกไปอยู่ที่บ้านด้วย บ้านแม่ที่อยู่แถวรามสองนะ อ๋อ พี่หมอทำหน้าเหมือนเข้าใจอะไรบางอย่าง ก็จะเอ่ยถามออกมา แต่มันไกลใช่ไหมครับ เราถึงย้ายออกมาอยู่หอคนเดียวอ่ะ ใช่ มันไกลและอีกอย่าง เราเหมือนคนที่เข้ากับใครไม่ได้ มันยากเกินไปนะ ผมก้มหน้าลงอีกครั้ง เพราะหวั่นใจว่าตาคนที่มองมาจะแปรเปลี่ยนไป จับจ้องมือของเราสองคนที่จับกันเอาไว้แน่นจนชื้นเหงื่อ ไม่เป็นอะไรนะ ค่อยๆปรับกันไป น้ำเสียงที่พี่หมอใช้พูดออกมาเป็นน้ำเสียงทุ้มนุ่ม อบอุ่น แต่มันกลับทำให้หัวใจของผมรู้สึกชุ่มฉ่ำอย่างที่ไม่ได้เป็นมานานมากแล้ว ผมยังคงก้มหน้ามองมือของเราไม่กล้าเงยหน้าขึ้นไปสบตากับเขา ยิ่งเป็นแต่ตอนที่ความคิดบางอย่างจากคำพูดของใครบางคน วนกลับเข้ามาในหัว ก็ยิ่งสร้างความหวั่นใจขึ้นไปอีก เขาคนนั้น คนที่เคยบอกว่าจะอยู่ข้างๆกันเสมอ พี่หมอคิดว่าเราเป็นคนบ้าใช่ไหม นิ้วเรียวจากมืออีกข้างของคนที่ถูกถาม ยื่นมาจับปลายคางของผม แล้วดึงให้เงยหน้าขึ้นมองกัน ดวงตาคู่คมสีเข้มประสานสายตากับตาของผมนิ่ง ไม่มีความสั่นไหว ไม่มีความลังเลใดๆ มันเหมือนกับ ว่าพี่หมอตั้งใจจะให้ผมได้รับรู้ว่า คำที่จะพูดออกมาเขาพูดจากใจจริงๆ ไม่ครับ พี่ไม่เคยคิดแบบนั้น ไม่ใช่คำที่พูดเพียงเพื่อให้ผมรู้สึกสบายใจ ทำไมล่ะ พี่ต่างหากที่ต้องถามเรา ว่าทำไมพี่ต้องคิดว่าเราบ้าด้วย เพราะมีคนคนหนึ่งบอกกับเราแบบนั้น พูดออกไปด้วยใจที่วูบโหวง คำพูดของคนบางคนวนกลับมาซ้ำๆ คนที่เหมือนจะเข้าใจกัน แต่จริงๆแล้วก็ไม่เคยเข้าใจเราเลย ทุกครั้งที่ไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ คำพูดร้ายๆมักจะออกจากปากของเขา แล้วมันก็ทำให้ผมยิ่งปิดกั้นตัวเองมากกว่าเดิม เพราะแกเป็นแบบนี้ไงเราถึงได้เบื่อ รู้ไหมว่าตัวเองน่ะมันบ้าน่ะ ยิ้มไม่ได้เหมือนคนอื่นก่อนดิวะฮี่น่ารำคาญชะมัดเลย เฮ้ยเป็นบ้าก็ไปหาหมอดิวะ แต่คนคนนั้นมันไม่ใช่พี่หมอสักหน่อยนะครับ อืม นั่นน่ะสิ พี่หมอ คนที่บอกว่าไม่ใช่ใครคนนั้น ยกมืออุ่นขึ้นมาวางบนหัวผม ลูบลงตามความยาวของเส้นผมอย่างแผ่วเบา ใบหน้าคมยังแต่งแต้มไปด้วยรอยยิ้มใจดี สร้างความอบอุ่นในหัวใจที่เคยเหน็บหนาวมายาวนาน อยากเห็นรอยยิ้มของคนคนนี้แล้ว เฮ้ย เค็มอะสะบัดหัวหนีคนขี้แกล้งที่ใช้นิ้วชี้จิ้มปากผม <laughs> เจ้าตัวก็เลยหัวเราะล้วน ทำลายบรรยากาศหมองๆลงไปจนหมด ถ้ายังไม่ยอมเลิกแกล้ง ยื่นนิ้วชี้ทั้งสองข้างมาจิ้มมุมปากกันอีก ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มแบบนี้ครับ คนตั้งใจจะให้ผมยกมุมปากเพื่อยิ้มอย่างตัวเอง อย่าสิ หมับ เออ อุ่นจัง โถมตัวเข้าไปกอดคนที่แกล้งกันไม่เลิก กลิ่นน้ำหอมผู้ชายอ่อนๆ ทำให้รู้สึกสบายใจ ผิวเนื้อกายอุ่นต่างจากความเย็นของเครื่องปรับอากาศ ช่วยให้รู้สึกดีจนต้องซุกหน้าลงบนกว่ากว้าง ตัวพี่หมออุ่นจัง ตัวเราก็เหมือนกัน พี่หมอ เรียกชื่ออีกคนในตอนที่แนบหน้าลงบนอกแกร่ง มืออุ่นของพี่หมอลูบหลังให้กันจนตัววางคางเกยไหล่ผมไว้ ก็จะตอบรับกลับมาสั้นๆ ครับ หนวกหูอะ เสียงแอร์เหรอ ไม่ใช่ วางมือทาบลงบนอกของคนเป็นพี่ที่ยังคงกอดกันอยู่ เสียงหัวใจเพื่อเป็นตัวชี้ย้ำคำที่ผมบอกออกไป ตอนนี้หัวใจของพี่หมอเต้นแรง เอิมเอ่อ ของเราก็หนวกหูเหมือนกัน เหมือนกับของผม ที่กำลังเต้นแรงไปพร้อมๆกับอีกคน สำหรับตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้าใครชอบไลฟ์อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio